บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่พวงมี 4 ประตู รุ่นหายากนะคะคันนี้บอกเลยว่าหลายๆคนนะคะแล้วก็เขาก็จะตั้งกลุ่มนะคะ ตามหาเป็น Toyota Revo Rocco นะคะ
Cat 9 Cosmic.
ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็น 4 wheel drive ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สีนี้ถือว่าเป็นสีพิเศษแล้วก็หายากมากๆ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ก็จะมีแต่สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็คันนี้เป็น รถบ้าน
Cat 9 Cosmic.
มือเดียวนะคะ เจ้าของเก่าเนี่ยเป็น เจ้าของสวนทุเรียนนะคะ ขายให้กับเรามาเราเนี่ยไปซื้อถึงสวนทุเรียนกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเข้าศูนย์ทุกระยะเลย แล้วก็รถเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยเก็บสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 999,000 บาทกับ Toyota นะคะ Rocco นะคะ ปี 2020 ค่ะ อย่างด้านหน้าเนี้ยก็จะตกแต่งมาเนี่ยแบบสวยงามเลยนะคะ ชุดแต่งของเขาเนี่ยก็จะออกจากศูนย์มาเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ คันนี้ได้ความเดิมมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสีพิเศษนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ตกแต่งนะคะ คิ้วล้อนะคะมาอย่างสวยงามแล้วก็ได้ยางใหม่นะคะดันลอปนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนั่นก็คือยางปี 2022 คันนี้ดอกยางเต็มนะคะ แล้วก็ขอบเนี่ยก็จะเป็นขอบนะคะ เดี๋ยวพี่พงษ์ดูให้เลย ขอบจะเป็นขอบ 18 นะคะ โอ้โห ยางบอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้คุ้มมากๆเลย ถ้าใครได้ไปกับ Rocco ปี 2020 เกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เวลาที่เราล็อกรถเนี่ยกระจกก็จะ พับนะคะ อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มี ตัวกันรอยนะคะ เป็นของ Toyota นะคะนี่นะคะ คงสภาพความเดิมนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แบบว่ามีรอยขีดข่วนอะไร แล้วก็มาพร้อมกับบันไดนะคะที่ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเนี่ยเจ้าของเก่าเขาก็จะติด roll bar มาด้วย แล้วก็แม็กไลเนอร์เนี่ยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ บอกแล้วว่าคันนี้สภาพกริบมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ยังมีกล้องมองหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยเนี่ยบอกเลยว่ามีให้ถึง 4 จุดเลยนะคะ ไม่ใช่ 2.4 จุดนะคะนี่ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครที่อยากได้เป็น 4 ประตูเครื่อง 2.8 เป็น 4 wheel เกียร์ออโต้พี่พวงแนะนำเป็นคันนี้เลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะ ลูกค้าเนี่ยที่ดูออนไลน์นะคะ อยากได้คันนี้สามารถโทรมาที่เบอร์พี่พวงได้เลย 0826805691 นะคะ สามารถทำมัดจำได้นะคะ พี่พวงมีใบการันตีออกให้ด้วยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม 100% ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้า Rocco คันนี้กันค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ภายในนี่นะคะบอกเลยว่าได้ความใหม่ความสะอาดทุกอย่างคงเดิมไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เจ้าของเก่าเนี่ยเขารักษารถดีมาก แล้วเขาก็มีรถหลายคันนะคะ เดี๋ยวพี่พวงขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูก่อน เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะแบบ ปรับไฟฟ้า นี่พี่พวงสตาร์ทแล้วนะคะ คันนี้นะรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ ตอนนี้ไมล์ก็จะอยู่ที่ 150,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะ เป็นไมล์แท้แล้วก็ไมล์เดิมด้วยนะคะ แล้วก็ได้หน้าจอที่เป็นระบบสัมผัสนะคะ นี่เดี๋ยวพี่พงดูให้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ นี่เมนูนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็พวงมาลัยได้แบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ นี่ สามารถเล่นได้แล้วก็เกียร์โฟนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ อย่างรุ่นใหม่ๆเนี่ย เวลาที่เราต้องการใช้เกียร์โฟนะคะ ไม่จำเป็นต้องหยุดรถแล้วนะคะ เพียงแค่เรา ปรับปุ่มตรงที่ว่าเราจะใช้เป็นเกียร์โฟได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ขับง่ายมากๆ เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ออโต้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ power outlet ให้ด้วย เบาะกระชับมากๆเลย ความใหม่เนี่ยพี่พงศ์บอกเลยว่าให้แบบว่า 99.99 เลยนะคะ อีก 0.01 เนี่ยก็คือเป็นรถมือ2แค่นั้นเองค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะ ถ้ามาจอดมาดูเนี่ยไม่ถูกใจเนี่ยพี่พงศ์คืนเงินให้แน่นอน 100% นะคะ แล้วก็มีนะคะ นี่ ไม่ได้เคยแกะเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกล้องนะคะที่ อยู่หน้ารถจะเป็นตัวนี้ให้ดูอีกด้วยนะคะนี่นะคะ สภาพแบบดีมากๆเลยอะ แล้วก็ยังได้ปุ่มแบบปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่พวงพาไปชมห้องเครื่อง แล้วก็ก่อนไปดูห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวพี่พวงพาชมตะเข็บก่อนนะคะ ว่ารถ present ขนาดนี้แล้วจะเป็นรถเดิมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตามท้องตลาดเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นรุ่นนี้หายากมากๆเลยนะคะ แบบว่าโอ้โหแน่นมากๆพี่พวงดึงไม่ออกเลยอะค่ะ นี่ ตะเข็บเดิมนะคะ รอยอาร์คเดิมแล้วก็เรียงกันแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ พร้อมใช้งานเลยกับราคา 999,000 บาทนะคะ พี่พวงบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆ พี่พวงพูดคำว่าคุ้มเนี่ยบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่ามีคันเดียวนะคะ ที่จอดอยู่ที่บอยรถบ้านนะจะเป็นคันนี้แค่คันเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่พวงเก็บ ให้เรียบร้อยก่อน รุ่นนี้ไปตามหาตามเต็นท์ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้มีทุกเต็นท์แล้วก็กว่าเราเนี่ยจะไปซื้อรถคันนี้มาแบบว่าต้องไปนั่งเฝ้าเลยนะคะ ห้องเครื่องเดี๋ยวพี่พวงพาชมเลยนะคะ ห้องเครื่องก็ยังได้ความเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิม แล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะ ไม่มีสนิมเลยนะคะ แล้วก็คานหน้าเนี่ยก็จะเป็นคานเดิม 100% ไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ออกมาจากศูนย์โตโยต้าด้วยนะคะ แล้วก็เพจเดี๋ยวมาดูทางเพจกัน เพจนี่ก็ยังสวยงามเรียบสวยงามอยู่นะคะ ไม่มี รอยแบบว่าไปตอกใหม่หรืออะไรทั้งนั้นนะ คะ ฝากไปด้วยนะคะกับ Toyota นะคะ Rocco นะคะ 4 ประตูเครื่อง 2.8 4 wheel เกียร์ออโต้ค่ะ ปี 2020 นะคะ รถคันนี้นะคะเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ เจ้าของมือเดียวซื้อป้ายแดงมาค่ะ แล้วก็ได้สีพิเศษด้วยหายากมากๆ โชว์รูมป้ายแดงอ่ะจะขายที่ 1,290,000 บาทนะคะบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เพียง 999,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ลูกค้าที่เครดิตดี มีคุณสมบัตินะคะ พร้อมเนี่ยก็จะสามารถออกรถคันนี้ที่ฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 2.79 ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Rocco คันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์พี่พงษ์ได้เลยเบอร์ 0826805691 คันนี้ดูรีวิวนะคะ อย่าเลื่อนผ่านถ้าชอบกดโทรมานะคะ สามารถโอนมัดจำได้ แล้วก็เรายังมีการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ยังมีบริการส่งรถให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ฝากไปด้วยนะคะกับเจ้า Rocco คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ